สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมนะครับ มาพ้อกับบ่าวมืดอีกแล้วครับ พี่น้องครับผมนะครับ รอเอาคนนะก็ได้ครับพี่น้องครับผมนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิพาพี่น้องกินหมากแงวพี่น้อง ไปเอาหมากแงวมาพี่น้อง เอาหลานเอามาให้เนาะครับเนาะ หมากลิ้นจี่ป่าพี่น้อง <laughs> หมากแงวพี่น้อง เฮาสิซั่วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเลยพี่น้องเนาะครับ เฮาสิปอกเปลือกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปอกน้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เบิ่งเต็มๆ เนาะครับพี่น้อง แกะจั่งใดให้พี่น้องได้เห็นเนาะ สิปอกจั่งใดให้พี่น้องได้เห็น อยู่กระท่อมท้ายหมู่บ้านเนาะครับเนาะ อยู่กระท่อมพี่สาวเพิ่นดอก <laughs> สิปอกเปลือก ขั้นตอนปอกเปลือก อันดับแรกเฮาสิปอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิปอกนำกัน แกะเปลือกออกก่อนพี่น้อง โอ้ เฮ็ดไปเนาะครับ บ่าวมืดก็ได้ ซั่วหมากแงวพี่น้อง ซั่วหมากแงว ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดเนาะนี่นะพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าแนวใด บ้านบ่าวมืดเอิ้นว่ากะเปะครับพี่น้องครับ <laughs> เอิ้นว่ากะเปะเด้อพี่น้อง ทางอื่นเขาสิเอิ้นจั่งใดเนาะ หมากแงวคือกันเนาะ หมากแงวเนาะ หมากแงว หมากแงวพี่น้อง เอาส่ำนี้พอพี่น้อง บ่ต้องเอาหลาย ย้านกินบ่หมดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิบอกขั้นตอนการเฮ็ดพี่น้องเนาะ เฮาบ่เฮ็ดหลายเนาะครับเนาะพี่น้อง เฮ็ดพอได้กินเนาะครับเนาะ บ่เฮ็ดหลาย เอาหมากพริกขั่วเข้าก่อนครับ หมากพริกขั่ว บ่เอาเผ็ดหลายพี่น้อง เอาพอเฮากินได้เนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลา ขาดบ่ได้ผงนัวพี่น้อง ขาดบ่ได้ผงนัวเนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้ผงนัว เฮ็ดพอกินได้พี่น้อง มาพี่น้อง นี่ หมากแงว สิลองกินเนาะครับพี่น้อง บ่ได้หลายดอกพี่น้อง กินพอได้กิน ผู้ใดเคยกินหมากแงวแล้วบ่เนาะ รู้จักบ่หมากแงว เพิ่นเอิ้นว่า นี่พี่น้อง หมากลิ้นจี่ป่า เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ บ้านบ่าวมืดเอิ้นว่ากะแปะเนาะครับเนาะ เรียกว่ากะแปะนะครับ มาพี่น้อง เฮาซั่วกิน บ่ได้กินหลายเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว เต็ม จวดจ๊าดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง รสชาติแบบเปรี้ยวๆ จักหน่อยเนาะ เปรี้ยวๆ หวานๆ จักหน่อยพี่น้อง จวดจ๊าดฟาดบึ้มพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง แจ๋วพี่น้อง แซ่บคือเก่า โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ฝากนำเด้อครับเด้อนะครับ ผู้ใดเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้บ่าวมืดนำพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับผม กดซับสไครบ์นำนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปตอนต่อไปพี่น้องนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเด้อนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องบ่าวมืดแชนแนลนะครับ ฝากนำเด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับ